สวัสดีครับผมเอสจากซีเกมนะครับ วันนี้ผมจะพาไปตามหายานเท่ๆสีขาวกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในกาแล็กซี่ยูคลิดนะครับ ไป ใส่พิกัดบลูทูธพอร์ทัลตามผมได้เลย เอ้าเชียดกดผิด <laughs> ใส่พิกัดตามผมได้เลยครับ จะพาไปดูครับว่ายานที่ผมจะพาไปในวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค และยานที่เราจะไปหากันในวันนี้นะครับ จะเป็นคลาส B นะครับ อัปเกรดให้เป็นคลาส S เราจะได้ supercharge สามช่องติดกัน แล้วก็เว้นหนึ่งช่องนะครับ นั่นก็คือสามบวกหนึ่งนั่นเอง ไปลุย โอเค แล้วก็มาถึงพิกัดปลายทางแล้วนะครับ เดี๋ยวขอดูข้อมูลดาวสักนิดนึง ตอนนี้เราอยู่ในดาวดวงนี้ โอเค Dissonance ถูกต้องนะครับ แล้วก็พิกัดที่ผมได้มาก็จะเป็นบวก สามศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ลบ หนึ่งห้าหนึ่งจุดสี่สี่ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามีคอมบอลไหมนะ ถ้าไม่มีอาจจะต้องหาเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นบินนิดนึงนะ อุ๊บส่อง โอ้ยค้าง <laughs> โอเคส่อง โหภูเขาเยอะมาก หายากนะแบบนี้บอกเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่มี เอาเป็นว่าผมใช้ เอ ไอ Fragment แล้วกัน <laughs> ที่เทคหาเลยแล้วกันนะ โอเค เจอแล้ว หรือใครมีเวลามากพอนะ หรือมีความอดทนมากพอก็ลุยเลย นะครับ พิกัดคือบวก สามศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ลบ หนึ่งห้าหนึ่งจุดสี่สี่ ส่วนผม นะ ใช้วิธีการ ดีเทคหาแล้วกันนะครับ เอ้าไหนบอกอยู่ใกล้ๆ หกแปดนาทีนะ นานอยู่ครับ ไกลอยู่ อ้าววันนี้พามาดูรูปลักษณ์แล้วกันนะ โห ทีแรกก็จะพามาเอา supercharge สวยๆซะหน่อย ด้วยความที่ ในดาวดวงนี้มันเป็นภูเขาซะเยอะครับ เป็นเหวซะเยอะนะ หาโคตรยากเลย โอเค เจอแล้ว มา มาดูกันนะครับ โอ้โห อย่างเฉียว โอเค เป็นยานสีอะไร ขอดูชัดๆ สีขาวนะครับ สีขาวล้วนเลย นะครับ ขอดูไฟท้ายนิดนึง เอ๋ โอเคนะครับ ขาดช่องนี้นะ ช่องสุดท้าย สองข้างไม่เป็นไรช่างมัน เพราะตัวยานสวยมากกับเท่สุดๆเลย นี่ แล้วก็ตาโตด้วยตาโต นะครับ มีไฟดวงใหญ่ๆอยู่ทางด้านหน้านะ แล้วก็ตาโตมีไฟดวงใหญ่ๆอยู่ทางด้านหน้า โอเค สวยปะสวยเนอะ ปีกสวยดีครับ เดี๋ยวเราไปคอมแพร์นะครับ อันเป็น class C นะ ผมสุ่มนะฮะ นี่ผมสุ่มเลย วันนี้มือไม่แม่นนะครับ ไม่เหมือนคลิปที่แล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะเป็นสีขาวผสมกับสี light blue นะครับ หรือว่าสีฟ้าอ่อนๆนะครับ เพราะว่าตรงปีกตรงด้านนี้มันเป็นสีขาวนะครับ เห็นชัดเจนเลยว่าคนละสีกันนะ ปีกหลักเนี่ยจะเป็นสี light blue นะครับ แล้วส่วนตัวปีก เอ่อ ปีกข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไป compare นะครับ โอเค ก็ขอดูก่อน อันนี้คือ class C แล้วก็มี supercharge อยู่ช่องหนึ่งอยู่ตรงนี้ ผมว่าน่าจะหมดหวังครับ หรือเราจะลองไปอัพเป็น class S ดูก่อนไหม เออ ลองดูก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวปัก commu ไว้ตรงนี้ <laughs> จะได้หาง่ายๆ งั้นหายากนะฮะ ปักไว้โดยไม่ต้องพิมพ์อะไรนะครับ เออ พิมพ์พิมพ์ไว้หน่อยก็ได้อะ เป็น C class แล้วกันนะโอเค ผมใส่ว่า C class นะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนไม่ได้มี เอ ไอ fragment นะฮะ เออ พอบินมาแล้วเจอ communication ก็ลงมาได้เลยนะครับ เผื่อบางคนไม่มีไง แต่ผมว่าเล่นมาถึงจนถึงตอนนี้เนี่ยน่าจะมีกันทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ Space Station นะครับ ผมคงต้องใช้ลำนู้นในการบินไป Space Station นะ อ่ะ เดี๋ยวผมตัดไปที่ Space Station ครับ โอเค ผมก็มาถึง Space Station ที่เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนยานก่อนนะ โอ้โห มองไม่เห็นเลย <laughs> ทึบมากนะ อึมครึมมากสำหรับ Space Station ที่นี่นะครับ อ่ะ ไปลองลุ้นกันดูนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง มาผ่านนายนายเล่นนะฮะ โอเค นะ อัพเป็นคลาสไปที่เรียบร้อยครับ มาลุ้นช่อง supercharge กันสักนิดนึง โบ๊ะ บะ ฮือ <laughs> โอ้โห หมดหนทางนะครับ หมดหวังนะ อยู่ไกลกันมากๆ ไม่เป็นไรไหนๆก็อัพแล้วก็อัพไปนะฮะ อ่ะ ลองเจาะดูสักนิดนึงครับ โอ้โห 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 โอเค ได้มานิดนึงนะครับ ได้มาสองช่องตรงนี้ โอ้โห แต่ตรงนี้ห่างไกลกันมากนะครับ ก็ถือว่าห่างพอสมควรนะครับ สรุปคือน้องเป็นสี light blue นะครับ บวกกับสีขาวนั่นเองนะครับ สีสวยมากๆ เออ ไป เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ ไป ขึ้นบินกันครับ โอ้โห เท่ไปอีกแบบเลยครับ นะ เผื่อมีคนชอบทรงนี้นะครับ โอ้โห แล้วก็ background เราเป็นสีเขียวซะด้วยนะ อ่ะ มาดูกันสักนิดนึงนะครับ ไหนๆก็เอามาแล้วนะ ดูน้องหน่อย โอเค เป็นสี light blue บวกกับ white นั่นเอง เสียดายที่ช่อง supercharge ไม่ได้สวยอย่างที่ควรนะครับ เออ ใครอยากได้สักสองช่องก็โอเค แต่ถ้าเกิดใครชอบก็ไม่ว่ากันนะ เรื่องของสีนะก็ไม่ว่ากัน ตัวลำยานหลักจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนปีกใหญ่จะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีปีกเล็กที่อยู่ทางด้านบนเนี่ย กับเอ่อกับ เรียกว่าไงเนี่ย ปีกน้อยๆตรงนี้จะเป็นสี light blue นั่นเองนะครับ หรือว่าสีฟ้าอ่อน อ่อนแบบอ่อนแบบอ่อนๆเลยนะ แบบกำลังละมุนนะครับ แบบโอปป้าเกาหลี <laughs> พูดอะไรเนี่ย เออแต่ปีกสวยดีครับ ชอบ นะทรงมาดีมากครับ มีลูกตาใหญ่ๆ โอเค แล้วก็ทางด้านท้ายนะครับ ไฟก็มีห้าดวงนะ แต่ผมว่าไม่ดูขัดตาเท่าไหร่สำหรับผมนะ เพราะว่ามันกระจุกอยู่ตรงนั้นนะครับ หรือถ้าเกิดจะห่างกันก็ห่างให้มันเป็นช่องไฟที่สวยๆสำหรับผมนะ แต่ผมไม่ได้ติดเรื่องไฟท้ายเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดมีก็ดี นะครับ ผมสนใจเรื่องทรงมากกว่านะครับ กับสีเป็นหลัก และที่สำคัญคือถ้าช่อง supercharge สวยนี่คือหมดข้อครหา นะครับ แต่อันนี้ก็ เสียดายนิดนึงครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าสวยแล้วครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ครับ โอเคช่อง supercharge ก็อยู่ห่างไกลกันพอสมควรนะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าเกิดมองใน ในแง่ดีแล้วกันอ่ะตรงเนี้ย วางได้เออจะได้หนึ่งสองสามอันนี้ก็อาจจะไกลหน่อยอาจจะไปหาวางอย่างอื่นแทนนะครับสำหรับตรงนี้โอเคอยู่วางหนึ่งสองสามสี่ว่าไป นะครับหรือก็ปลอบใจตัวเองอะพูดง่ายๆนะ โอเคสวยอยู่ครับใช้ได้เลยนะ เป็นสีเท่ๆนะครับ สี light blue นะครับ สีฟ้าอ่อนผสมขาว ทรงดีนะทรงดูดีเลยครับปีกสวยเลยถ้าหากผมเนี่ยลงคลิปที่เป็นทรงแท้งเนี่ยนะเป็นทรงแท้งจนครบสีแล้วนะผมจะมาไล่ล่าทรงนี้ให้ครบทุกสี นะครับเพื่อ เป็นตัวเลือกให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนะ เผื่ออาจจะชอบทรงนี้แต่อยากได้สีอื่น นะครับจะตามหาทรงนี้ให้ครบทุกสีนะโดยเฉพาะปีก นะครับเป็นปีกเล็กๆเฉียวๆแบบนี้นะส่วนปีกนอกเนี่ย ก็ให้มันรับกัน ส่วนตัวผมมองว่าผมชอบหลังๆมาชอบปีกที่เป็น เป็นแฉกแยกกัน เวลามองจากด้านหลังมันดูแยกกันดีครับเห็นปะ เออ มันดูเหมือนติดนะนิดนึงนะแต่ไม่ติดนะครับ เออโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ